สามการอัปเดตจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้ก็มาอัปเดตโพสต์ของน้องไรอันนะคะ วันนี้มีด้วยกันทั้งหมด สาม โพสต์ค่ะ มาว่ากันด้วยโพสต์แรกก่อนเลยนะคะ จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ วันนี้ประมาณ ห้าโมงเย็น มีไลฟ์สดกับน้องแพทริกนะครับ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมนะคะ เป็นแรงใจหน้าจอให้กับน้องไรอันและน้องแพทริกนะคะ ห้าโมงเย็นค่ะ น้องไลฟ์สดนะคะ แม่คนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตาม รีบกดติดตามแล้วก็กดติดดาว Facebook น้องไรอันไว้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวของน้องนะคะ ต่อด้วยโพสต์ที่สองของน้องนะคะ เป็นโพสต์ให้กำลังใจดีๆ ซึ่งโพสต์นี้แอดก็ชอบมากๆเลยนะคะ ขอยืมเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันหน่อยนะคะ น้องไรอัน จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ จงมองปัญหาให้เหมือนกล้องถ่ายรูป เวลาเจอต้องยิ้มสู้แล้วชูมือ สองนิ้ว สวัสดีวันทำงานครับ แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ โพสต์นี้ของน้องก็ดีต่อใจมากๆเลยนะคะ อ่านแล้วทำให้เรามีพลังบวกเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ เรามาต่อกันด้วยโพสต์ที่สามนะคะ ความม่วนซื่นกำลังจะกลับมา สร้างรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ กระจายความสนุกอีกครั้ง กับงานนมเปรี้ยวดัชมิลพาม่วน คอนเสิร์ตไมค์ม่วนซื่น ร้องเล่น เต้นสะบัด พร้อมสะบัดความม่วน ห้า จังหวัดทั่วไทย เริ่มจังหวัดหนองคาย สงขลา สุรินทร์ ชลบุรี และปทุมธานี ยกขบวนความม่วนกับศิลปินจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด นำโดยสามหนุ่ม อาร์ เอส เอฟ ไรอัลซันฟอร์ม นัน ป๊อปปี้ วิส กุ้ง หมิว พลอย ต้นตาล ปุ๋ย ไมค์ทองคำ และลีโอ ไมค์หมดหนี้ พร้อมศิลปินเสริมทัพความม่วน เท่งเถิดเทิง โหน่งชะชะช่า แจ็คชวนชื่น เจนนี่ ลิลลี่ ได้หมดถ้าสดชื่น เต้ยอภิวัฒน์ และการทศ โดยมีนายเดอะคอมเมเดี้ยน เป็นพิธีกรมอบความสุขตลอดทั้งงาน พิเศษภายในงานมีกิจกรรมเปิดรับสมัครนักร้องเสียงดี เข้าสู่รายการไมค์ทองคำสามวัย เริ่มรับสมัครตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมง นอกจากนั้นในบริเวณงานยังพบกับร้านค้ากิจกรรมเล่นเกมจากผู้สนับสนุนให้คุณได้ร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลมากมาย เริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไป งานนี้นะคะก็จะเริ่มล้อหมุนความสนุกในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ สามารถกดติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook ยุ้งข้าวเรคคอร์ด ชมฟรีตลอดงานค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ก็พลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ